เขาเขียนหนังสือเขาบอกว่าวันที่เขาเส้นโลหิตในสมองแตกมันหมอไปผ่าเนี่ยมันเท่าไข่เท่าไข่ไก่นะเลือดเลือดคั่งในสมองแกตื่นเช้ามามันมึนๆยังไงไม่รู้ในที่สุดล้มเลือดมันออกในสมองทุกอย่างเป็น slow motion หมดเริ่มจากเสียงในสมองมันเงียบมันจะมีความเงียบปกติมันจะคุยแข่งกับเราเราตื่นในเวลาที่เราตื่น มันจะมีเสียงคุยแข่ง มันไม่คุยมันไม่พูดมันเงียบเริ่มมองมือตัวเองกับผนังเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันหมด มันไม่มีการแบ่งแยก มันเกิด unity มันเกิด whole ไม่มี boundary ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างตัวเรากับผนังแล้วความรู้สึกคือสบาย สงบเงียบไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเลยเงียบสงบนอนนิ่ง แต่อยู่ๆมาไอ้สมองซีกซ้ายมันฮึดขึ้นเพราะว่าพอมันเส้นเลือดมันแตกใช่ไหมซีกขวามัน take over มันทำงาน มันจะมองอะไรเป็นองค์รวม เชื่อมโยง แล้วก็สบาย ซีกซ้ายมันเคยเป็นนายมันถูกกดมันเงียบเงียบสักพักหนึ่งมันฮึดขึ้นมามันบอกว่า เอ๊ะฉันเป็นอะไรเส้นเลือดในสมองแตก อยู่อย่างนี้ต่อไปตายแน่ๆอยากมีชีวิตอยู่มันก็ลุกขึ้นมาตะเกียกตะกายจะไปที่โทรศัพท์ ห่างไปแค่สองวาเนี่ยไปได้ทีละนิดละนิดเหมือนกับไกลเป็นกิโลเลยแล้วเดี๋ยวไอ้ซีกขวามันก็พอมันจะมาบอก ไม่ต้องไปหรอกอยู่งี้สบายดี มีความสุขที่คนอยากตายเนี่ยพอซีกขวามัน take over เลยนะมันรวมเป็นหนึ่งกับจักรวาลอ่ะไม่มีการแบ่งแยกอยู่งี้ดีแล้วเดี๋ยวไอ้ฝ่ายซ้ายก็ฮึดอีกยังไม่อยากตายไปถึงโทรศัพท์ซีกซ้ายมันรู้ภาษารู้ตัวเลขนับเลขไม่เป็นหนึ่งสองสามไม่นับไม่ได้นะแต่แกสามารถโทรศัพท์ไปที่ทำงานซึ่งเป็นส่วนงานที่ทำเรื่องประสาทวิทยาโดยเฉพาะเลยแล้วแกก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นแกเอานามบัตร ของที่ทำงานมาวางแล้วก็กดตามภาพของเลขแป้นโทรศัพท์เนี่ยเลขหนึ่งในในนามบัตรมันเลขอย่างนี้แต่แกอ่านไม่ออกเลยแกไม่รู้หรอกกดไปตามนั้นนะตามภาพเพราะฉะนั้นมันจึงถูกต้องแล้วที่ว่าด้านซ้ายคิดเป็นภาษาด้านขวาคิดเป็นภาพพวกศิลปินเนี่ยมันจะวาดภาพเนี่ยมันจะต้องใช้ซีกขวา ภาพสักพัก ทางรู้เขารับสายพูดมาแกก็พูดไม่ได้ภาษาไม่มีแล้วแกก็เอโอเอเอแต่สำนักงานเนี่ยมันทำงานเรื่องประเภทนี้เขามีเขารู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นส่งรถพยาบาลมารับไปไปรักษาพอไปรักษาฟื้นขึ้นมาเนี่ยแกก็เลยออกเลคเชอร์ว่า ถ้า จะให้มีความสุข สมองซีกขวาควรจะได้มีบทบาทมากขึ้นมันจะมองโลกแบบองค์รวม <coughs> เป็นพี่เป็นน้องกันไม่มีการแบ่งแยกไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งและแกก็มาพูดถึงว่าแม้กระทั่งประสบการณ์ของกรรมฐานเนี่ยเวลาเข้าฌานที่มัน รวมกันเป็นเอกภาพ หรือศิลปินที่วาดภาพ มันมาจากพลังของซีกขวาแต่ซีกขวาอย่างเดียวก็อยู่ในโลกไม่ได้มันต้องซีกซ้ายกับซีกขวาทำงานอย่างสมดุลมันก็เลยทำให้นึกถึงพุทธพจน์นี้คนเรามีสามประเภทตาบอดคือไม่ใช้สมองสักซีกใดซีกหนึ่งเอกจักรเอกจักขุใช้ซีกซ้ายเป็นหลักจึงประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพอยู่ในโลกได้ทวิจักขุเกิดสมดุล ซึ่งพระเจ้าตรัสเอาไว้ในอันทสูตรตาบอดเป็นไฉน คือไม่มีในตาอันเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีขึ้นซีกซ้ายไม่ทำงานไม่ใช้ไม่มีในแล้วแถมไม่มีในตาเครื่องรู้ธรรมะที่เป็นกุศลอกุศล ไม่มีเรื่องของศาสนาเรื่องศิลปะเรื่องอะไรเลย ประกอบอาชีพก็ล้มเหลว คุณค่าของความเป็นมนุษย์เรื่องศิลปะเรื่องคุณงามความดีก็ไม่มีนี่คือคนตาบอด ไม่ใช้สมองทั้งสองซีก แต่คนตาเดียวก็คือได้โภคทรัพย์มาแต่ไม่มีเรื่องธรรมะเรื่องศาสนาเรื่องศิลปะส่วนคนที่สมบูรณ์มนุษย์ที่สมบูรณ์ คือคนที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพและ มีธรรมะมีศิลปะเขาเรียกมนุษย์ที่สมบูรณ์ ในปัจจุบันเราเรียกว่าคนที่เชื่อมทั้งศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกันคนที่เรียกว่า genius อัจฉริยะเนี่ยคือคนที่สามารถใช้สมองทั้งสองซีกเต็มตามศักยภาพและใครที่ประสานสมองทั้งสองซีกได้เต็มตามศักยภาพเขาเรียกว่าจี